นะครับเนี่ยเขาใช้ผ้าเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ละเอียดนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาที่ช่องตะวัน แชลแนล นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในการเช็ด ล้อนะครับ เป็นเช็ดล้อเรามาดูการล้าง เช็ดล้อแม็กนะครับ เราใช้ผ้าแล้วก็น้ำยานะเคลือบที่ล้อให้ยางล้อเป็นสีดำนะครับสำหรับ
ชื่นชมเลยนะครับสำหรับ
ล้อตรงนี้นะครับอันนี้อีกล้อ มาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ล้อด้านหลังนะครับ นะครับ นะครับ สวยนะครับ ทำล้อนะครับ ร้านตะวันฉายคาร์แคร์คาร์แคร์ที่แคร์คุณนะครับ ตอนนี้นะครับรถ โตโยต้านะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่ทำนะครับ สังเกตนะครับอันนี้ยังไม่ลงน้ำยาเลยไม่เช็ดนะครับ อันนี้มาอีกล้อด้านหลังอีกล้อหนึ่งนะครับ เราเช็ดอย่างพิถีพิถันนะครับล้วงไปเลยนะครับ เขาแยกผ้าในการเช็ดนะครับ น้ำยาก็แยกน้ำยานะครับ ในการเช็ดล้อรถล้อเช็ดที่ยางรถนะครับจะเป็นสีดำเงางามเลยนะครับ นะครับ มาอีกล้อหน้านะครับ ทำนะครับเช็ดนะครับ นะครับ เราใช้ ฟองน้ำแยกต่างหากนะครับ ลงด้วยฟองน้ำก่อนนะครับลงด้วยน้ำยา นะครับแม็กด้านในแล้วก็ใช้ผ้าล้วงเข้าไปเช็ดเลยนะครับ แยกผ้าเลยนะครับของเรา ทุกขั้นตอน เราเป็นผ้าแยกผ้าเลยนะครับไม่ว่าจะล้าง จะเช็ด ทำความสะอาดต่างๆนะครับเช็ดกระจกอะไรต่างๆก็จะแยกกันเลยนะครับสำหรับคลิปการ เช็ดล้อนะครับวันนี้ก็ มาสวัสดีกับพี่น้องลูกค้าผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากช่องตะวัน แชลแนล นะครับ